อัปเดตบาสไทยประจำเดือนเมษายนนี้นะครับ ผมจะพูดถึงรายการบาสที่ผ่านๆมานะครับ แล้วก็บาสที่กำลังจะเกิดขึ้นที่จะถึงอันใกล้นี้นะครับ ที่ผ่านมามีอะไรบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการ King College นะครับ บาสเด็กๆที่แข่งขันกันระดับนานาชาติเลยนะครับ บาสรายการ Hoop Station 3x3 ที่จัดที่สยาม บาสเกตบอล 3x3 ไทยลีก 2023 ที่เดินทางมาถึงสนาม 4 แล้วกำลังจะไปสนาม 5 นะครับ บาส 3x3 ทีมหญิงครับของสไนเปอร์ที่ไปแข่งที่ฟิลิปปินส์ บาสเกตบอลอาวุโสแห่งชาติครับ และความคืบหน้าของบาสรายการซีเกมปีนี้ล่าสุดที่กำลังจะไปแข่งกันครับ เป็นยังไงมาดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่รายการแรกนะครับ รายการ King College นะครับ เป็นรายการระดับนานาชาตินะครับ มีทั้งทีมในไทยและทีมจากต่างประเทศส่งมานะครับ ก็จะเป็นรายการของเด็กๆครับ ตั้งแต่ทีมชาย 13 ปีนะครับ ทีมชายและหญิงรุ่น 15 ปี และทีมชายและหญิงรุ่น 17 ปีนะครับ ชายรุ่น 13 ปีเนี่ยทีมที่ได้แชมป์ได้แก่ทีม จากฟิลิปปินส์ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนมาที่รุ่น 15 ปีทีมผู้ชายก็ตกเป็นของ อินโดนีเซียครับ ไปดูแล้วทีมไทยก็พอสู้ได้สูสีนะครับ แต่ว่าโอ้โหต้านความแกร่งเขาไม่ไหวจริงๆครับ ทีมจากอินโดนีเซียเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับ ส่วนในรุ่นผู้หญิงนะครับ เป็นของทีมไทยครับสยามแรปเตอร์นะครับ รวมทีมจากหลายๆทีมมาเลยนะครับ ก็ได้แชมป์ไปนะครับ ทีมสยามแรปเตอร์ทีมหญิงรุ่น 15 ปี ส่วนทีมชายนะครับ รุ่น 17 ปีจะเป็นทีมจากอินโดนีเซียนะครับคว้าแชมป์ไป ส่วนทีมผู้หญิงก็จะเป็นทีมดาวรุ่ง นะครับ ทีม Rising Star นะครับ ก็ทีมจากไทยนี่นะครับได้แชมป์รุ่น 17 ปีไป ก็รายการนี้นะครับผมก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยหน่อยๆนะครับ ก็ไปเป็นโค้ชให้กับทีม ช่วยทีมหนุมานนะครับ ก็เป็นรุ่น 15 ปีผู้หญิงพอดีหลานสาวไปเล่นนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานครับเข้าไปช่วยโค้ชนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็แพ้ไปครับไม่เป็นไรเพราะว่าก็ได้เจอกับหลากหลาย ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเด็กๆที่ดีครับในรายการนี้ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับสำหรับทีมที่ไม่ประสบความสำเร็จอาจจะไม่ได้เข้ารอบหรือว่าไม่ได้ 1 2 3 นะครับ ก็ยินดีกับทีมที่ได้ด้วยนะครับ อยากให้มีรายการเด็กๆ อย่างนี้เยอะๆครับ จะทำให้เด็กเนี่ยได้พัฒนาและอาจจะมีเป้าหมายต่อไปในการแข่งขันในรอบต่อๆไปนะครับ ต่อมาที่รายการที่ 2 นะครับ รายการ Hoop Station นะครับ ที่เป็นจากบัส 3x3 ที่สยาม โอ้โห ต้องบอกว่าภาพนี้ออกมาสวยงามมากๆนะครับ จัดออกมาได้ถือว่าดูน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เป็นบาสเยาวชนรุ่นเด็กๆเลยนะครับ มีตั้งแต่รุ่น U10 ขวบ 3x3 นะครับ จนไปถึง U10 12 14 16 เลยนะครับ แล้วก็มีประชาชนหญิงด้วยนะครับ รุ่น 10 ขวบนะครับ ก็ตกเป็นของเก่ง Academy นะครับแชมป์ แล้วก็ที่ 2 ก็เป็น Shoot It Academy นะครับ ส่วนรุ่น U12 เนี่ย ทีมที่ได้แชมป์ได้แก่ Time Out Cafe นะครับ อันดับ 2 ก็คือจารุวัฒน์ A อันดับ 3 Magic Hour นะครับ ส่วนรุ่น 14 นะครับ ทีมที่ได้แชมป์ก็คือสยามแรปเตอร์ X เก่งนะครับ แล้วก็ที่ 2 ก็จะเป็น Startup Junior นะครับ มาถึง U16 นะครับ รุ่น 16 ปีเนี่ย อันดับ 1 ได้แก่ No Name ครับก็เป็นรวมตัวกันของเด็กอัสสัมนะครับ แล้วก็ที่ 2 เป็นของ Startup A ที่ 3 เป็นสยามแรปเตอร์ส่วนรุ่นประชาชนหญิงนะครับ ที่ 1 เป็นของนวลตอง X New Gen นะครับ ที่ 2 NATK นะครับ ที่ 3 เป็นวัฒนา ก็ถือว่ารายการนี้ถือว่ามีสีสัน เพราะว่าจะมีช่วงที่เอา All Star ไปเล่นแข่งขันด้วยนะครับ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยนะครับ โอ้โห มีเจ้าเดฟนะครับ มีเจ้าอัฟนานนะครับ โอ้ไปโชว์ลีลา มีก๊อปแอนวันนะครับไปโชว์ และยังมีดารามากมายนะครับ เต๋อชัตวิทย์นะครับ พี่โชกุนนี่เลยครับ หลุยนะครับดีเจ2นะครับ และอีกมากมายหลายคนเลยทีเดียวครับบอยสไตเกอร์ด้วยนะครับ โอ้โห ไปโชว์กันหลากหลาย นี่รายชื่อนี่เต็มไปหมดนะครับ ต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยถือว่าสร้างสีสันและจัดโอ้โหใจกลางเมืองภาพออกมาสวยงาม ยังไงก็อยากจะให้มีรายการดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ สนับสนุนนะครับสำหรับผมนะครับก็ถือว่ารายการนี้เนี่ยถือว่าจัดออกมาได้แบบ เท่มากๆเลยครับ มาต่อกันที่บาสลีกอาชีพนะครับ 3x3 ไทยลีก 2023 นะครับ เดินทางมาถึงสนาม 4 ซึ่งผมเองก็โอ้โหต้องไปเหนื่อยด้วยครับ ในสนามนี้นะครับที่ขอนแก่นนะครับโอ้โหมันจะมีรอบฝั่ง East แล้วก็ฝั่ง West นะครับ ฝั่ง East เนี่ยแชมป์ตกเป็นของทีมอุดรวูฟครับ ซึ่งถือว่าขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ของตารางแล้วนะครับตอนนี้ อันดับ 2 ของฝั่ง East ก็คือ Devil Ant ครับ อันดับ 3 เป็นศรีราชาอีเกิลและอันดับ 4 เป็น MK Bangkok ครับ ส่วนมาที่ฝั่ง West กันบ้างนะครับ ฝั่ง West เนี่ยอันดับ 1 ตกเป็นของชุมพรบูแครฟครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับน้องฟังโก้นี่โหดไม่ธรรมดานะครับ ต้องมาดูกันในสนามต่อๆไปว่าเป็นอย่างไร อันดับ 2 ตกเป็นของเชียงรายนะครับ เชียงรายโอ้โหถือว่าเป็นม้ามืดล้มชูดอิดดากอนในรอบตัดเชือกไปได้นะครับ ก็ทีมอันดับ 3 ก็เป็นชูดอิดดากอนนี่แหละครับ และอันดับ 4 ก็เป็นสวูครับ ก็รายการนี้นะครับ 3x3 TL ก็ยังแข่งขันกันต่อไปนะครับ เป็นสนามที่ 5 ในสัปดาห์นี้นะครับ จะแข่งกันที่อุดรธานีที่เซ็นทรัลอุดรนะครับยังไงแฟนคลับก็สามารถไปติดตามกันได้ เพราะรอบนี้จะเป็นรอบ cross round ด้วยครับ ซึ่งรอบ cross round คืออะไร ก็คือจะเป็นรอบที่เอา rank อันดับ 1 2 3 นะครับ มาเจอกันนะครับ 1 2 3 ของ East 1 2 3 ของ West มาเจอกัน และอันดับ 4 5 6 ของ East กับ West ก็ไปเจอกันในอีกวันหนึ่ง 1 2 3 กับ East กับ West เนี่ยเขาเรียกว่าสายบนนะครับ ก็จะไปเจอกันในรอบวันเสาร์ นะครับ ส่วน 4 5 6 ของทั้งสองสายก็จะไปเจอกันรอบวันอาทิตย์ ต้องบอกว่าดุเดือดแน่นอนครับ เพราะว่าคะแนนของคะแนนรวมของลีกตอนนี้ถือว่าคู่คี่สูสีกันมากๆนะครับยังไง ใครที่อยู่แถวนั้นนะครับ หรือใครติดตามเชียร์ก็ดูในไลฟ์ได้นะครับ ในเพจ 3x3 TL นะครับ ถ้าใครอยู่แถวนั้นแถวอีสานอย่าลืมอย่าพลาดครับ ต้องไปดูที่เซ็นทรัลอุดรธานีเสาร์อาทิตย์นี้ครับ อีกรายการหนึ่งนะครับที่เป็น 3x3 ระดับนานาชาตินะครับ ทีมสไนเปอร์นะครับ ก็ส่งทีมผู้หญิงนะครับไปเข้าแข่งขันในรายการนี้ด้วยเป็น 3x3 เอเชียทัวร์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ ได้อันดับ 2 มานะครับ ก็ไปพ่ายให้กับ ทีมจากเวียดนามนะครับ โอ้โหเวียดนามนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ก็น่าจะเป็นคู่แข่งสำคัญของสำหรับบาสหญิงในซีเกมเราเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการชิมลางนะครับ แต่ก็ทีมอันนี้เป็นสโมสรของเราครับ ทีมสไนเปอร์ส่งไปแข่งก็ได้อันดับ 2 มานะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้กับน้องๆที่ได้ประสบการณ์จากการแข่งขันรายการ 3x3 ยิ่งทีมหญิงเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีความหวังของเรานะครับใครยังไงก็อยากให้มีการส่งการแข่งขันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ อีกรายการหนึ่งนะครับ รายการอาวุโสแห่งชาติครับโอ้โหที่ถือว่าดุเดือดครับเกมแห่งศักดิ์ศรีนะครับ รายการอาวุโสก็คือตั้งแต่อายุ 41 ปีนะครับ ขึ้นไปถึงประมาณ 50 ปีนะครับ มันจะมีรุ่น 51 ไปด้วยนะครับ ส่วนรุ่นที่ดูเดือดและน่าติดตามที่สุดนะครับ ที่จับตามองกันก็คือรุ่น 41 ถึง 50 ปีนะครับ โอ้โหก็แข่งกันไปแล้วตั้งแต่รอบแรกมาถึงรอบชิงนะครับ วันนี้พอดีเลยนะครับ รอบชิงชนะเลิศ ก็ทีมที่เต็งครับ 2 ทีมครับก็คือทีมเชียงใหม่กับกรุงเทพนะครับ รอบแรกเนี่ยโอ้โหเขาเฉือนชนะกันแบบลูกสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือเชียงใหม่ชนะไป และวันนี้ครับก็เป็นการแก้มือระหว่างกรุงเทพแมตช์ล้างตาครับกรุงเทพกับเชียงใหม่อีกรอบหนึ่ง ผลปรากฏว่า ก็เป็นทีมเชียงใหม่นะครับ ก็สามารถเอาชนะและคว้าแชมป์ในรุ่นบาสอาวุโสรุ่น 41 ปีถึง 50 ปีไปได้นะครับยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ รุ่น 51 นะครับ ก็ 51 ปีขึ้นไปนะครับ เป็นแชมป์นะครับ ตกเป็นของนครสวรรค์นะครับ ชนะทีมตากไปได้นะครับ ที่ได้รองแชมป์นะครับ ยินดีกับพี่ๆทุกคนนะครับ โอ้โห ถือว่ายังแข็งแรงยังฟิตกันอยู่นะดูปีหน้าผมว่าอาจจะเริ่มขึ้นไปเล่นบาสอาวุโสกันแล้วนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าดูเดือดครับ รุ่นนี้ถือว่าศักดิ์ศรีแล้วก็เล่นกันยังไม่ธรรมดากันอยู่เลยครับแต่ละคน มาที่อีกรายการหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ในช่วงกำลังจะถึงนี้เลยก็คือต้นเดือนหน้านี้ครับ จะมีรายการมหกรรมใหญ่ที่สุด ซึ่ง ถือว่าใหญ่ที่สุดในแถวนี้เลยครับ ก็คือรายการ ซีเกมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะมีการมาอัปเดต ถ้ามีเวลาผมจะมาไลฟ์มาเชียร์ร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ มาดูกันก่อนครับว่า รายการจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับมันก็จะมีรายการทั้ง 3x3 แล้วก็ 5x5 นะครับซึ่ง 3x3 เนี่ยเราเป็นแชมป์เก่าด้วยครับทั้งชายและหญิงเลยนะครับส่วนทีมซีเกมรอบที่แล้วบางคนอาจจะเอ๊ะทำไมซีเกมจัดอีกแล้วเหรอใช่ครับจัดอีกแล้วครับพอดีว่าซีเกมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจริงๆซีเกมเนี่ย2ปีมีครั้งนะครับ2ปีมีครั้งแต่ว่าเมื่อซีเกมเมื่อปีที่แล้วที่เวียดนามเนี่ยมันเป็นการเลื่อนมาครับเลื่อนมาของปี 2021 นะครับ21แต่มาแข่งเมื่อปีที่แล้วเพราะว่ามีด้วยเรื่องสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยเลื่อนการแข่งขันมาจัดเมื่อปีที่แล้วแต่ณปีนี้ก็คือเป็นตามกำหนดการของกัมพูชานะครับก็คือจัดกันที่กัมพูชาก็คือเป็นซีเกมครั้งนี้นะครับซึ่งรายการ 3x3 เนี่ยมาเริ่มที่ตัวผู้เล่นก่อนผมได้ข่าวมานะครับซึ่งทางทีมชาติเนี่ยเขายังไม่ประกาศแบบเป็นทางการนะครับซึ่งผมได้ข่าวมาก็คือ 3x3 เนี่ยน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมครับก็คือชุดที่ได้เหรียญทองซีเกมในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับผู้ชายก็จะเป็นเจ้าโอมชนาทิพย์นะครับแอนโทนิโอไพรส์นะครับหรือเทรโฮเดอร์นะครับเฟรดดี้นะครับแล้วก็โมเสสมอร์แกนนะครับส่วนผู้หญิงก็จะเป็นชุดเดิมนะครับที่ได้เหรียญทองซีเกมปีที่แล้วเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่ามีการเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงรออัปเดตใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับผมเข้าใจว่าสมาคมน่าจะประกาศมาอย่างเป็นทางการพอดีตอนนี้เนี่ยจะไม่มีรูปของพอดีผมก็ดูในเพจของสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยยังไม่มีรูปที่แบบประกาศตัวผู้เล่นออกมาชัดเจนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ คาดเดานะครับซึ่งจากข้อมูลที่ผมได้รับได้พูดคุยกับน้องๆทีมชาติไทยกันมานะครับที่เขาเก็บตัวกันอยู่ก็น่าจะเป็นชุดเดิมเรื่องเวลาเนี่ยบาส 3x3 เนี่ย6-7 นะครับ 6-7 ซึ่งเขาจะออกมาโปรแกรมตัวนี้ออกมาแค่วันที่6นะครับวันที่6ก็มีทั้งทีมชายทั้งทีมหญิงนะแข่งกันเลยนะครับตอนนี้ตารางสายก็ออกมาก็คือทีมชาติไทยเนี่ยก็อยู่ในสายมันมีเป็นสายนะครับสาย B ก็คือทีมผู้ชายเนี่ยก็คือมีทีมไทยนะครับมีกัมพูชามาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยก็อยู่ในสาย B เหมือนกันนะครับมีไทยมีลาวมีเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่แล้ว 3x3 เนี่ยเขาจะเป็นว่า ทั้ง4ทีมเนี่ยเขาจะเข้าหมดนะครับเดี๋ยวยังไงเรื่องของการแข่งขันเดี๋ยวจะมา เป๊ะๆเนี่ย ผมคงต้องรอดูใกล้ๆอีกทีเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมก็ออกมาแค่ส่วนเดียวประสบการณ์นะครับคือแข่งพวกกันหมดแล้วก็เอา1เนี่ยเจอกับ4นะครับถ้าเกิดเราเป็นที่1ของสายเราก็จะไปเจอที่4ซึ่งรอบต่อไปเป็นรอบน็อกเอาท์ก็คือรอบ8ทีมนะครับรอบถัดไปก็จะเป็นรอบตัดเชือกอย่างนี้1เจอ4 2เจอ3 3เจอ2 4เจอ1อย่างเงี้ยครับถ้าเราสมมติเราเล่นไปที่4ของสายเราก็จะไปเจอที่1ของอีกสายหนึ่งซึ่งก็มีโอกาสที่ทำให้เรามีโอกาสรอบน็อกเอาท์เนี่ยเรามีโอกาสแพ้มากกว่าเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็3x3 ก็จะแข่งกันประมาณนี้ซึ่งก็2วันถึง3วันจบแล้วครับ ก็จะรู้ผลกันก่อนนะครับ 3x3 เหมือนรอบที่แล้วเลย 3x3 เราก็จะรู้ผลกันก่อนว่าทีมไหนจะ ได้เหรียญทองไปเราจะสามารถคว้าเหรียญทองได้หรือเปล่านะครับยังไงเป็นกำลังใจให้มาถึงบาส5คนนะครับของทีมผู้ชายเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2สายเหมือนกันนะครับส่วนทีมหญิงเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นแข่งพบกันหมดคือทีมหญิงเนี่ยมี7ทีมจะเป็นแข่งพบกันหมดเลยนะครับส่วนทีมชายเนี่ยสายละ4เนี่ยเราต้องเข้า1ใน2นะครับ4-4 อย่างเงี้ยนะครับทีมไทยเนี่ยอยู่ในสาย B เหมือนกันนะครับในบาส 5x5 เนี่ยอย่างสาย A เขามีฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลกัมพูชานะครับสาย B เนี่ยทีมไทยเราอยู่กับเวียดนามลาวแล้วก็อินโดนีเซียนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหสายนี้ก็หนักนะครับคือมีเวียดนามกับอินโดนีเซียที่ไม่ธรรมดานะครับ เราเจอเนี่ยไม่ใช่ง่ายถ้าเกิดพลาดแพ้ไปเนี่ยเราจะตกรอบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราชนะ1ใน2ถ้าเป็นที่1ของสายเราก็น่าจะสามารถไม่ต้องเจอกับฟิลิปปินส์ได้อันนี้ก็ทำให้เรามีโอกาสเข้าไปชิงสูงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นที่2ของสายเลยเกิดเราพลาดแพ้ทีมใดทีมหนึ่งแพ้อินโดหรือเวียดนามนะครับเกิดเราพลาดแล้วก็เป็นที่2ของสายเนี่ยเราอาจจะต้องมาเจอกับฟิลิปปินส์รอบตัดเชือกซึ่งก็ทำให้งานหนักเลยครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคาดว่าที่1ของสายฝั่ง A เนี่ยน่าจะเป็นฟิลิปปินส์อยู่แล้วสำหรับทีมชายนะครับส่วนทีมหญิงเนี่ยจะเป็นการแข่งพบกันหมดเลยครับทีมที่เข้าของทีมหญิงสำหรับ 5x5 เนี่ยก็จะมีทีมไทยสิงคโปร์อินโดเวียดนามมาเลฟิลิปปินส์แล้วก็กัมพูชาครับแข่งพบกันหมดนะครับก็น่าจะเป็นได้อันดับไปเลยจัดอันดับไปเลยเหมือนรอบที่แล้วที่เราแข่งแบบพบกันหมดอย่างนั้นนะครับแต่ทีมชายตอนนี้มี8ทีมเขาแบ่งเป็นสายนะครับ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่9เลยครับก็จะเป็นทีมหญิงแข่งก่อนนะครับเนี่ยตามตารางตามนี้เลยนะครับไทยเจอสิงคโปร์ ส่วนวันที่10เนี่ยเราแข่งทั้งคู่เลยวันที่10เนี่ยทีมผู้ชายก็หนักแล้วนะครับเจอกับเวียดนามก็เหมือนต้องวัดกันเลยว่าเราต้องไม่แพ้ครับ ก็ถือว่าดูเดือดคู่ปรับเก่าในรอบชิงที่3ก็ไม่ง่ายนะครับเราเจอเวียดนามเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับผมบอกให้เพราะเขาก็มีลูกครึ่งหลายคนมาดูเรื่องตัวผู้เล่นกันหน่อยครับผมวิเคราะห์ผู้หญิงเนี่ยพอดีผมก็ยังไม่ทราบตัวผู้เล่นเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นชุดเดิมหลักๆซะส่วนใหญ่นะครับผมขอพูดถึงทีมชายนิดนึงนะครับที่น่าจะเป็นที่จับตามองว่ามีใครกันบ้างแล้วทีมชายเราสามารถลุ้นแชมป์กับเขาได้ไหมนะครับซึ่งผมก็ต้องบอกว่าดูจากผู้เล่นแล้วก็มีโอกาสครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะไปเหนื่อยกับบาส3คนก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราส่งเหมือนเดิมครับเราส่งซ้ำกันก็คือหมายว่าบาส3คนแล้วก็มาแข่งบาส5คนต่อไม่ว่าจะเป็นแอนโทนิโอไพรส์นะครับก็คือเทรโฮเดอร์ของเราเนี่ยตัวหลักเลยแล้วก็เฟรดดี้แล้วก็โมเสสมอร์แกน เจ้าโอมชนาทิพย์ซึ่ง4คนนี้เป็น4ตัวหลักที่จะลงทำการแข่งขันอยู่นะครับมีใครครับรอบนี้เรามีไทเลอร์แลมเข้ามาด้วยครับโอ้โห ต้องบอกว่าขวัญใจชาวไทยหลายๆคนนะครับแล้วก็มีผู้เล่นอีกคนนึงครับ ผมยังไม่มั่นใจชื่อนะครับเดี๋ยวรอทางสมาคมบาสประกาศออกมาอีกทีน่าจะเป็นอาวุธลับอีกอันหนึ่งของเรานะครับก็คือเป็นลูกครึ่งไทยจากเยอรมันครับซึ่งเราดึงมาเลยครับโอ้โหถึงว่าต้องบอกว่าต้องให้เครดิตทางสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยไปควานหามาจนได้นะครับนักบาสลูกครึ่งไทยเยอรมันนะครับเล่นลีกที่เยอรมันอยู่นะครับถือว่าฝีมือฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเล่นตำแหน่ง power forward ครับเป็นเซนเตอร์เบอร์ 4 สูง 2 เมตรนิดๆนะครับมีความคล่องตัวไม่ธรรมดาที่ผมได้ข่าวมาคือของจริงแหละครับต้องมาดูว่ามาผสมผสานกับชุดนี้แล้วจะเป็นยังไงผู้เล่นที่น่าจะติดแน่ๆนะครับเจ้าอาร์มณัฐการเมืองบุญนะครับเจ้าหลังนะครับนครใจสนุกนะครับ ที่ผมทราบมานะครับน่าจะติดอีกนะครับก็คือจะเป็นเจ้าเหยาครับเจ้าแฟร์นะครับส่วนอีก2คนเนี่ย รอประกาศกันนิดนึงครับจะมี ระหว่างเจ้าต้นกับเจ้าปาล์มนะครับน่าจะ1คนในนี้นะครับเจ้าปาล์มปฏิภาณกล้าหาญนี่ครับกับเจ้าต้นนราธิปบุญเสริมนะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นจะมีชอปเปอร์นะครับมีเจ้าปิ้นนะครับแล้วก็จามอร์แกนนะครับก็คือน้องโมเสสนะครับก็3คนนี้ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าเขาจะตัดใครนะครับแล้วก็จะเป็นทีมชาติไทย12คนเป็นใครกันบ้างนะครับก็มาติดตามยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับและเดี๋ยววันที่ใกล้ๆถึงนะครับผมก็จะมาอัปเดตกันอีกทีแล้วถ้ามีโปรแกรมแข่งขัน เดี๋ยวผมจะมาดูวันอีกทีนะครับว่าสามารถมาไลฟ์เชียร์ไปกับทุกๆคนได้ไหมนะครับเพื่อความสนุกสนานแล้วครับยังไงเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับก็เดี๋ยวเรามาเชียร์ร่วมกันในสัปดาห์ ที่จะถึงนี้ครับ